สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับคุณครูน้าเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้รู้จักรูปเรขาคณิตสองมิติ และรูปเรขาคณิตสามมิติไปแล้วนะคะ เราจะมาดูลักษณะของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ชื่อว่าปริซึมนั่นเอง
เราก็จะมาดูชนิดของปริซึมกันเลยนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย อันแรกนะคะ ก็จะเป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทั้งสองอยู่ในระนาบที่ขนานกัน มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยมค่ะ เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม ทั้งสองอยู่ในระนาบที่ขนานกัน มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นปริซึมฐานห้าเหลี่ยม เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองข้าง เป็นรูปห้าเหลี่ยม ทั้งสองอยู่ในระนาบที่ขนานกัน มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือปริซึมฐานหกเหลี่ยมค่ะ เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองข้าง เป็นรูปหกเหลี่ยม ทั้งสองอยู่ในระนาบที่ขนานกัน มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ จากที่นักเรียนได้เห็นชนิดของปริซึมในแต่ละแบบนั้นนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าปริซึมเนี่ยจะมีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองข้างที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมขนาดเท่ากัน และหน้าข้างของปริซึมนั้นจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะคะ
โอ้โห ชนิดของปริซึมมีหลายแบบมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คงจะรู้แล้วนะคะว่าปริซึมของเราเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ